สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาพบกับโดมนะครับ ซึ่งวันนี้โดมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูบ้านทาวน์เฮาส์นะครับซึ่งอยู่ติดกับบริเวณซอยคลองขุด 61 นะครับข้างวัดหน้าเมือง หรือเยื้องๆแมคโครมานิดนึงนะครับ ซึ่งบ้านทาวน์เฮาส์ของเราเนี่ยเพิ่งสร้างเลย มีทั้งหมดเนี่ย5หลังด้วยกันนะครับ ก็คือตอนนี้ใครที่อยากจะจองหรือว่าอยากจะเข้ามาดูก็มาดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสร้างไปได้ประมาณ 80-90% แล้ว เหลือทาสีแล้วก็ตกแต่งแล้วก็เอาของต่างๆมาลงเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันเลยว่าบริเวณแล้วก็รูปลักษณะบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงกันครับไปชมกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็สร้างได้เยอะเลยนะครับ นี่ก็คือทางเข้านะครับ ก็จะมีประตูกับหน้าต่างอยู่ด้านหน้า เปิดมาก็เจอห้องโถงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้ว ลายกระเบื้องสวยมาก ซึ่งบ้านทาวน์เฮาส์ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 2 ห้องนอนด้วยกัน นี่นะครับ เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของที่เราใช้สร้างเนี่ยก็คือสบายมากสวยงามมาก นี่ก็คือขนาดห้องนอนนะครับ มีทั้งหมด2ห้องกว้างๆเลย ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นโต๊ะทานข้าวได้ หรือว่าจะเป็นห้องครัวได้นะครับ มีห้องน้ำสบายมาก ของก็คือเราใช้อย่างดีหมดเลยในการสร้างนะครับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วก็ถัดมาเป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานทำกับข้าว บรรยากาศดีของใช้ดีนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสบายเลยครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในบ้านของเรานะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านนอกของบ้านทาวน์เฮาส์ของเรานะครับ ซึ่งถนนการเดินทางมาเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับ นี่บรรยากาศก็ร่มรื่น แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร้านขนมจีนด้วย ด้านหน้าก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ สายกินสายที่สะดวกสบายในการที่เราจะหาของกินเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็มีทั้ง5หลังด้วยกัน เหลือตกแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ เรามีบริการที่จะยื่นกู้ให้ฟรีทุกคนเลยนะครับ สามารถมาจับมาจองแล้วก็มาดูกันได้นะครับ